บ๊อบบี้ สามีหนูแหม่มน้ำตาไหลได้ป้อนข้าวลูกสาวน้องแอลลี่ที่รอคอยมานาน 20 ปี เชื่อว่าหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีอยู่แล้วสำหรับพิธีกรรุ่นใหญ่อย่างสุริวิภากุลตังวัฒนา หรือที่หลายคนคุ้นชินในนามหนูแหม่มเป็นที่ทราบกันดีว่า ทางด้านหนูแหม่มสุริวิภานั้นได้แต่งงานและอยู่กินกับสามีบ๊อบบี้โรเบิร์ตพูนพิพัฒน์มานานร่วม 25 ปีแล้ว แต่ทั้งคู่ก็ยังไม่มีทายาทและแม้จะพยายามอยู่หลายต่อหลายครั้ง แต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จในสักครั้งค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านหนูแหม่มเพิ่งได้ตัดสินใจรับลูกสาวบุญธรรมน้องแอลลี่มาเลี้ยงเพื่อเติมเต็มเป็นความสุขของครอบครัว หลังทั้งคู่พยายามมีลูกด้วยกันมานานหลายปีแต่ก็ไม่สำเร็จ อีกทั้งต้องบอกเลยว่าตอนนี้ทั้งหนูแหม่มสุริวิภาและบ๊อบบี้นั้น ก็หลงรักลูกสาวตัวน้อยกันสุดๆ เรียกได้ว่าสร้างความสุขให้ได้อย่างเต็มเปี่ยมจริงๆค่ะ ล่าสุดทางด้านหนูแหม่มได้ออกมาโพสต์คลิปของสามีบ๊อบบี้ขณะที่กำลังป้อนข้าวลูกสาวน้องแอลลี่ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเกือบจะกลั้นน้ำตาไม่ไหวเพราะเป็นการป้อนข้าวลูกสาวครั้งแรกในชีวิต และถือเป็นการกินข้าวครั้งแรกในชีวิตของน้องแอลลี่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ โดยทางด้านหนูแหม่มได้แอบแซวสามีเอาไว้ว่า ป๋าอะไรข้าวตุ๋นคำแรกของแอลลี่ค่ะ ซึ่งเกี่ยวกับโพสต์นี้ค่ะ ก็ทำให้มีชาวเน็ตและแฟนคลับต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันเป็นจำนวนมากค่ะ